คลิปนี้เรามาดูอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับ ตัวศรีสำโรงอยู่ระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอสวรรคโลก ลักษณะภูมิศาสตร์ทั่วไปของศรีสำโรงก็คือ เป็นที่ราบลุ่มครับ ที่ราบลุ่มก็มีทำนาข้าวเป็นหลัก ทำสวนกล้วยนะครับ แล้วก็ ของขึ้นชื่อที่ศรีสำโรงคือถั่วทอดศรีสำโรงซ้ายนะครับถั่วทอด มีองค์พระ ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่เป็นสง่ามานานแล้วครับ พ่ออะไรเอ่ย ผ่านบ่อยจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้นะครับ จำชื่อไม่ได้จริงๆขออภัย ศรีสำโรงนี่ก็ นอกจากถั่วทอดแล้วก็ยังมีพวก ผลไม้ที่สำคัญก็คือมะม่วง ก็มะปรางมะยงชิด นี่ก็เป็น สินค้าที่สำคัญเหมือนกัน ตัวศรีสำโรงก็ บ้านเรือนหนาแน่นติดถนน สุโขทัยศรีนครไอ้ สวรรคโลกนะครับ ตลาดเก่าอยู่ฝั่งขวานะครับจะเป็นชุมชน ตลาดเก่าบ้านไม้เก่านะครับ วันนี้เราจะไม่ได้เข้าไปนะครับเราก็จะ วิ่งด้านนอก ของศรีสำโรงนะครับ นี่นะครับ วัดคลองโป่ง บ้านคลองตาล โรงพยาบาลศรีสังวร นี่ก็ดังนะครับที่นี่ถือว่าเป็นโรงพยาบาล ขนาดใหญ่เลยครับ ขวานี้เราเข้าไปตัวอำเภอเก่านะครับ เราไม่เข้านะครับเราวิ่งเขต เส้นปกติทางเดิม นี่นะครับโรงพยาบาลศรีสำโรงข้างหน้านี่ เอ่อชื่อเสียงโด่งดังในสุโขทัยเลยนะครับ โรงพยาบาลศรีสังวรศรี ศรีสำโรงเนี่ย นี่ครับ โรงพยาบาลพยาบาลศรีสังวร สุโขทัยนะครับ ซ้ายไปศรีนครได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นตลาด ขวาจะเป็นตลาดชุมชนหนาแน่นนะครับ จะเป็นตลาดซื้อขายซ้ายก็จะเป็นส่วนราชการ ไม่ได้มาสิบห้าปีนี่โอ้ความเจริญ เมื่อก่อนยังเป็นสองเลนอยู่ครับตอนนี้เป็นสี่เลน กว้างนะครับ ข้างหน้านี่วัดโพธาราม เป็นวัดประจำอำเภอนะครับเมื่อก่อนเห็นมานานแล้วครับ เนี่ยครับ ตัวนี้คือตัวอำเภอศรีสำโรงนะครับที่ว่าการอำเภอศรีสำโรง สำนักงานสุที่ดินสุสุโขทัยสาขาศรีสำโรง การประปาส่วนภูมิภาคศรีสำโรง ศรีสำโรงเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่า มีลำน้ำลำคลองไหลมาจากทางฝั่ง เขาหลวงนะครับ ฝั่ง อุตรดิตถ์นะครับ ตรงนั้นเป็นที่สูงน้ำจะไหลลงมา ที่ราบลุ่มแถวนี้ พัฒนาไปมากนะครับ ศรีสำโรงนี่ เมื่อสิบห้าปีที่แล้วผมเคยมาทำงานแถวนี้นะครับก็ ยังไม่เจริญขนาดนี้ ศรีสำโรงเป็นยังเป็นแหล่งปลา ของสุโขทัยนะครับ เป็นที่รับลุ่ม ปลาอุดมสมบูรณ์ สายนี้แยกไปเส้นพิโลกได้นะครับ ส่วนสุโขทัยนี่ เจริญมากครับ เจริญมากกว่าเดิม ครับแล้วก็ขี่ ชมอำเภอศรีสำโรงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มานานนี่ต่างตาเยอะนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ขยายมาเมื่อก่อนไม่มีตรงนี้นะครับ ขยายมา เจริญเยอะครับศรีสำโรง ดูกันเรื่อยๆนะครับโอ้ถนน กว้างเสียแล้วก็ชุมชนขยายตามเรื่อยๆ โรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์ นี่ครับ ก่อนแล้วก็เป็นเลนสวนนะครับแคบๆอันนี้ ขยายถนน นี่นะครับเนี่ยเส้นเดิมประมาณนี้ครับในข้างหน้าเนี่ย เลนสวนประมาณนี้ตอนนี้ก็กำลัง ขยายถนนอยู่นะครับ นี่ครับกำลังขยายถนน ย้ายเสาไฟฟ้าอ๋อ นี่นะครับ อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย ลมสมบูรณ์ครับอยู่ที่ร่มปลาเยอะ ปลูกข้าวเป็นหลักแล้วก็ มีผลไม้เช่น มะม่วงแล้วก็ มะยงชิด นี่กำลังขยายถนนอยู่นะครับ เป็นสี่เลน โอเคนะครับสำหรับอำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยจบคลิปเพียงแค่นี้